คุณไม่ได้ควบคุมชีวิตได้มากขึ้น ด้วยการยื้ออะไรก็ตามเอาไว้ แต่คุณจะสามารถควบคุมชีวิตได้จริง เมื่อคุณนั้นปล่อยมันไป หลายคนใช้ชีวิตด้วยความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนรัก การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ต่างๆ รวมไปถึงอนาคตที่ตัวเองอยากได้ แต่เคยสังเกตไหมว่า ยิ่งบังคับ ยิ่งยื้อ ยิ่งเครียด ยิ่งจับแน่น ก็ยิ่งหลุดมือ วันนี้โอป้าจะพาคุณเรียนรู้หลักการปล่อยวาง ซึ่งไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่ว่ามันคือพลังลับที่ควบคุมจักรวาล แบบไม่ต้องพยายามและดิ้นรน การปล่อยวางคือทักษะทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด มันไม่ใช่การหนี ไม่ใช่ว่าคุณคือผู้แพ้นะครับ แต่มันคือการหยุดบังคับสิ่งที่ควรไหลเองตามโฟลว์ของมัน เมื่อคุณนั้นไม่ได้เข้าไปขัดขวางกระบวนการทำงานของจักรวาล ปล่อยให้จักรวาลมันทำหน้าที่ของมันเองเถอะครับ เสมือนกับน้ำที่ไหลไปเอง ถ้าคุณปล่อยมันก็จะพาไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ข้อหนึ่ง การควบคุมทุกอย่างคือรากของความทุกข์ทั้งหมด มนุษย์เรากลัวความไม่แน่นอน เลยที่พยายามควบคุมทุกสิ่งครับ ทั้งแผนชีวิตคนที่เรารัก แม้กระทั่งอารมณ์ ความคิดการกระทำของตัวเราเอง แต่ยิ่งเราควบคุมมากเท่าไหร่ สังเกตไหมครับว่า ยิ่งช้า ยิ่งเหนื่อย ยิ่งกดดัน ยิ่งเครียด แล้วก็ยิ่งไม่เป็นอิสระ และสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่ไม่มีทางพอใจ ลองสังเกตครับ ทุกครั้งที่เราอยากให้ใครเป็นแบบที่เราคิด เราจะเจ็บทุกครั้งที่เขาไม่เป็นตามที่เราเนี่ยต้องการ เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากมีความสุขครับ แต่เราอยากควบคุมทุกคนทุกๆอย่าง ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ความพยายามจะควบคุมนั้นคือภาระที่คุณสร้างขึ้นมา ผ่านชุดอารมณ์ ความคิดและความเชื่อ สิ่งที่คุณบังคับคือสิ่งที่คุณกลัวจะสูญเสีย ความทุกข์คือความคาดหวังที่ไม่ได้ดั่งใจ คนที่ยอมรับได้คือคนที่เบาที่สุด เหมือนคนที่อยากจะควบคุมพายุ เขาจะเหนื่อยพยายามสร้างหลังคา กลัวลมตลอดเวลา แทนที่จะเรียนรู้แค่ยืนให้มั่นและปล่อยให้พายุผ่านมันไป ข้อสอง ปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการคืนพลังให้กับจักรวาลอย่างแท้จริง หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าการปล่อยวางคือการถอดใจ หรือว่าการไม่รับผิดชอบชีวิต แต่จริงๆแล้วการปล่อยวางก็คือการที่เรานั้นไม่ได้ฝืนเส้นทางที่ควรเป็น คุณยังตั้งเป้าหมายได้ครับ ก็ยังลงมือทำได้ แต่ไม่ต้องทุกข์ใจถ้ามันเนี่ยอาจจะไม่เป็นบ้างตามแผนที่คุณวางเอาไว้ เพราะคุณรู้ว่าคุณมีพลังที่ใหญ่กว่าตัวคุณ และคุณสามารถไปสู่จุดที่ดีกว่านี้ได้ คุณมีจักรวาลที่ดูแลอยู่เบื้องหลัง ไม่ต้องกังวลอะไรครับ ให้ปล่อยวางและฝึกเชื่อมั่นในพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณ ยิ่งฝืน ยิ่งหลุด ยิ่งปล่อยก็ยิ่งไหล ยิ่งโฟลว์นะครับ ชีวิตดีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรานั้นสมบูรณ์แบบ แต่เพราะว่าเรานั้นยืดหยุ่นได้ พลังจักรวาลทำงานเมื่อคุณหยุดขวางครับ ก็เปรียบเสมือนกับนักโต้คลื่นนะครับ พวกเขาไม่ได้ควบคุมคลื่นนะครับว่าจะใหญ่หรือเล็ก หรือว่าแรงหรือว่าเบา แต่เขาเรียนรู้จะไหลไปตามคลื่นของมัน ข้อสาม ความผูกพันกับอดีต คือโซ่ตรวนของชีวิตที่แท้จริง และนี่ก็คือความทุกข์ครับ หลายคนไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ เพราะว่ายังยึดติดกับความผิดพลาด ความเจ็บปวด หรือว่าคนที่เขาจากไปแล้ว ยิ่งยึดติดไว้ จิตใต้สำนึกก็วนอยู่เรื่องเดิม อารมณ์เดิมๆ ทุกความรู้สึกที่ติดค้างครับ คือสิ่งที่คุณยังไม่ยอมปล่อยผ่าน คุณไม่ได้ติดอยู่ในอดีต แต่คุณเลือกที่จะถืออดีตนั้นเอาไว้ ความเจ็บปวดในใจ คือแรงต้านในพลังชีวิต จงตัดสินใจปล่อยอดีต ปลดล็อกพลังใหม่ในปัจจุบัน การยึดติดคือการบังคับให้อดีตมีพลังในปัจจุบัน การให้อภัยคือการปลดโซ่ตรวนให้กับตัวเอง ข้อสี่ เสียงในหัวเนี่ยไม่ใช่ตัวคุณ ให้ฝึกรู้สึก รับรู้แล้วก็ปล่อยผ่านครับ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับเสียงในหัวมากเกินไป จนคิดว่าความคิดนั้นก็คงเป็นตัวฉัน แต่จริงๆแล้วความคิดเป็นเพียงแค่ข้อมูลหนึ่งที่ผ่านเข้ามาเท่านั้นเองครับ ไม่ใช่อัตลักษณ์หรือว่าความคิดของคุณ คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ ยิ่งคุณหลอมรวมตัวเองกับความคิด คุณจะยิ่งตกอยู่ในภวังค์ของความเครียด ความวิตก ความไม่แน่นอน ความกลัว ความสงสัย แต่เมื่อคุณรู้ทันทีว่าเสียงนั้นแค่ผ่านมา เราก็แค่ฝึกรับรู้ แล้วก็เริ่มปล่อยไปให้ได้ ความคิดคือคลื่นพลังงานครับ มันไม่ใช่ตัวตน ความคิดก็เป็นแค่ข้อมูลหนึ่งที่มีพลังงานเท่านั้น เรารู้เราก็ปล่อย แค่นั้นพอครับ สังเกตได้ แสดงว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ความคิดนั้น ถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถสังเกตมันได้ มันอาจจะครอบงำตัวคุณก็ได้ การรู้เท่าทันนะครับ อาจจะฝึกจากการที่คุณนั่งสมาธิก็ได้ ฝึกนั่งเงียบๆ ฝึกคิดช้าลง และคุณจะเริ่มมีจิตใจที่เป็นอิสระมากขึ้นครับ การเต็มใจปล่อยวางเนี่ยคือการที่เราสร้างพื้นที่ให้มีความสงบสุข เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับ อยากจะปล่อยวางอะไร ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ครับ ข้อห้า ปล่อยความกลัวเท่ากับคุณกำลังเปิดประตูให้กับปาฏิหาริย์จักรวาล ความกลัวคือพลังที่บีบให้เรายึดติดกับอดีตทุกสิ่งทุกอย่าง เงินงานความรักแล้วก็อนาคต แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณกล้าปล่อยความกลัวนั้นออกไป จักรวาลจะเริ่มขยับเข้ามาราวปาฏิหาริย์ ทุกครั้งที่คุณปล่อยความกลัว คุณได้คืนอำนาจให้กับตัวเองและจักรวาลแล้วครับ ชีวิตเนี่ยไม่ต้องสมบูรณ์แบบถึงจะสงบสุข แต่ต้องสงบก่อนชีวิตจึงจะสมบูรณ์แบบ ความกลัวคือพลังที่คุณดึงสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ยเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณไม่วิ่งหนีความกลัว ไม่โฟกัสมัน มันจะอ่อนแรง สิ่งใดก็ตามครับที่เราโฟกัสสิ่งนี้จะขยายใหญ่ ถ้าเราโฟกัสความกลัว ความกลัวก็จะมีพลังงานนั่นเอง การยอมรับความกลัวที่มันเกิดขึ้น เป็นการปลดปล่อยพลังงานให้ตัวเอง เช่น โอเค ตอนนี้ฉันกำลังกลัว กลัวไม่มีเงิน กลัวไม่สำเร็จ กลัวไม่มีคนซื้อ อันนี้เป็นต้น พลังใจที่สงบคือตัวเชื่อมกับปาฏิหาริย์ ข้อหก ยิ่งต่อต้านกับอะไรก็ตาม คุณจะยิ่งเหนื่อย แต่ยิ่งยอมรับ ปล่อยวาง ใจยิ่งสงบ ชีวิตคนเรานะครับ ไม่ได้เจ็บปวดเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่เจ็บเพราะว่าการที่เรานั้นไปต่อต้าน ขัดขวางสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อคุณไม่ยอมให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปตามธรรมชาติ แม้จะยังไม่เข้าใจ แต่คุณก็จะรู้สึกเบาทันที เปรียบกับการยอมรับว่ามันคือการเปิดประตูให้กับแสงส่องเข้ามาเอง และการต่อต้านก็คือการที่คุณนั้นปิดหน้าต่าง ทั้งที่คุณเนี่ยต้องการแสงสว่าง และคุณก็มานั่งบ่นว่าทำไมห้องมันมืดจังเลย สิ่งที่เราเกลียดนะครับ หรืออาจจะไม่ชอบเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตของเราก็ได้ ทุกประสบการณ์เนี่ยมันมีพลังงานแล้วก็มีบทเรียนซ่อนอยู่ ถ้าคุณไม่ปิดใจแล้วก็กล้าเผชิญหน้ากับมัน การที่เรายอมรับอะไรก็ตามครับ ไม่ได้แปลว่าเราชอบ แต่มันแปลว่าเราเนี่ยเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้จากมัน แล้วก็ยอมให้มันปล่อยผ่าน ชีวิตคนเราเนี่ยมันไหลไปได้แบบโฟลว์เมื่อหัวใจเนี่ยไม่ได้ต่อต้านกับเรื่องอะไรก็ตาม ข้อเจ็ด ความสงบจะอยู่หลังคลื่นความคิด ในทุกความวุ่นวายของใจ มีศูนย์กลางที่นิ่งซ่อนอยู่ แต่เรามักจะฟังเสียงในหัวจนกลบเสียงหัวใจ ความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่หลังคลื่นความคิดทุกลูก เมื่อคุณนั้นหยุดตามความคิด คุณจะเจอความนิ่งที่ไม่ต้องสร้าง เพราะมันก็มีอยู่แล้ว ทุกคลื่นในใจมันมีจุดนิ่งซ่อนอยู่ การปล่อยความคิดคือการเชื่อมกับสภาวะที่ไร้ขอบเขต คุณไม่จำเป็นต้องคิดให้นิ่ง แต่แค่ไม่ต้องตามมันไป คือบางคนคิดถึงความกลัวก็ไปตามความกลัวครับ คนบางคนเนี่ยคิดถึงความล้มเหลว ก็ปล่อยใจไปตามความล้มเหลวนั้น ความเสียใจนั้น มันก็เลยทำให้เราเนี่ยกลายเป็นตัวตนในอดีตอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าตัวเราณปัจจุบันนะครับ จะใช้ชีวิตเนี่ยณปัจจุบันก็ตาม แต่ใจนั้นอยู่กับอดีตครับ ความนิ่งเนี่ยไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือธรรมชาติเดิมของคุณ คุณฝึกได้ครับ ข้อแปด ทุกความรู้สึกคือแขกผู้มาเยือน ไม่ใช่เจ้าของบ้าน อารมณ์เนี่ยหรือความคิดที่มันเข้ามา มันก็เป็นแค่แขกครับ เราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน เราก็แค่คุยกับแขกเสร็จแล้วก็ออกไป ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยเรียนรู้บทเรียนจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา อารมณ์เนี่ยมันไม่ใช่คุณครับ มันเป็นแค่ตัวที่ผ่านมาเยี่ยม ก็คือข้อมูลนั่นแหละที่ผ่านมาเยี่ยมเรา แต่ว่าคนส่วนใหญ่ครับกลับเปิดประตูให้มันอยู่ยาวๆ ทำลายทุกห้องในบ้านในใจเรา เราจะต้องฝึกยืนอยู่ในฐานะผู้สังเกตการณ์หรือว่า observer ไม่ใช่เหยื่อหรือว่าผู้ที่กลืนกินความรู้สึกย่ำแย่ และเมื่อคุณรู้เท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นขึ้นมา คุณจะสามารถดับมันได้ หลักการง่ายๆครับ รู้เท่าทันอารมณ์ เรียนรู้หาบทเรียน แล้วก็ปล่อยมันออกไป คนส่วนใหญ่เป็นทุกข์เพราะว่าจมอยู่กับอดีตอีก อารมณ์คือแขกที่มาเยือนไม่ใช่เจ้าของบ้าน คุณไม่ต้องไล่ แค่ไม่ต้องยึดติดมัน เมื่อคุณไม่กลัวความรู้สึก คุณกล้าเผชิญหน้ากับมัน คุณจะผ่านมันไวขึ้นครับ การรับรู้ เฝ้าตามรู้ ตามดู เฝ้ามอง คุณจะไม่กลายเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอดีต หรือแม้แต่ตอนนี้ก็ตาม ข้อเก้า การปล่อยวางคืออิสรภาพจากความคาดหวัง ทุกความคาดหวังครับ คือพันธนาการที่เราทุกคนนั้นก็สร้างมันขึ้นมาเอง เราหวังว่าเขาจะรักเราแบบนี้ เขาจะเอาใจใส่เราแบบนั้น งานเราเนี่ยจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ คนคนนั้นจะทำกับเราแบบนั้นแบบนี้ ชีวิตฉันเนี่ยต้องเป็นไปอย่างที่ฉันคิด แต่เห็นไหมครับว่ายิ่งคาดหวังยิ่งทุกข์ใจ เมื่อไม่ได้ดั่งใจไม่ว่าใครก็ตาม แต่เมื่อคุณฝึกปล่อยความคาดหวังได้ คุณจะพบความสุขที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วหันกลับมาเติมความสุขให้ตัวเองจะดีกว่า ความสุขจริงๆของคนเรานะครับ มันไม่ต้องขึ้นกับใคร มันอยู่ที่เราตัดสินใจว่าเราจะตัดสินใจมีความสุขไหม ความคาดหวังคือรูปแบบของการควบคุมที่แฝงตัว การปล่อยคือการเปิดพื้นที่ให้ชีวิตได้เซอร์ไพรส์คุณ อิสรภาพที่แท้จริง คือการที่เราไม่ต้องกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในตอนจบครับ ให้มัน flow ไปตามธรรมชาติ เมื่อคุณอ่านนิยายเนี่ย ถ้าคุณรู้ตอนจบมันจะสนุกไหมครับ ชีวิตก็เหมือนกัน จริงไหม ข้อสิบครับ จิตใต้สำนึกจะเปลี่ยน เมื่อคุณนั้นหยุดต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแง่ความคิด การกระทำ ความเชื่อและพลังงาน เบื้องหลังทุกพฤติกรรมคือโปรแกรมเก่าที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก แต่เรานั้นกลับพยายามเปลี่ยนมันด้วยการบังคับทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปดั่งใจของเรา สิ่งที่เปลี่ยนจิตใต้สำนึกได้จริงก็คือการที่เรานั้นอยู่กับมัน รับรู้มัน ถอดบทเรียนจากมัน แล้วก็ไม่ต่อต้านมัน เมื่อคุณนั้นไม่ได้ปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกเก่าๆ มันก็จะถูกปลดปล่อยเองตามธรรมชาติครับ นั่นหมายความว่า สมมติว่าคุณโกรธ คุณกลัว คุณมีอารมณ์อะไรก็ตามที่มันอาจจะไม่ work นะครับ คุณไม่ต้องไปทำอะไรครับ คุณใช้ชีวิตปกติ คุณแค่ช้าลง คุณรับรู้ คุณฝึกถอดบทเรียนที่เกิดขึ้น การไม่หนีนี่แหละครับ คือการเปิดพื้นที่ให้โปรแกรมเนี่ยถูกเปลี่ยนไป คือเราไม่ได้โฟกัส เดี๋ยวพลังมันก็หายเองครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ คุณไม่ต้องลบครับ แค่ยอมให้มันเคลื่อนที่ผ่านเข้ามา ให้บทเรียนกับคุณ แล้วก็ปล่อยให้มันออกไป การเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือว่าการตื่นรู้นั้นเริ่มจากความเข้าใจไม่ใช่การกดทับ ทุกอารมณ์เนี่ยเป็นประตูสู่การเยียวยา คุณจะต้องกล้าที่จะรับรู้มัน การตื่นรู้ที่แท้จริงเริ่มจากการยอมให้ชีวิต และทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันเป็นครูสำหรับเรา ทุกเหตุการณ์ในชีวิตครับคือแบบฝึกหัดจากจักรวาลเพื่อให้เราได้กลายเป็นเราอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นแง่เงินงานความรักก็ตาม จักรวาลสอนให้เราเลิกถามตัวเองว่า เอ้ยทำไมสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันน่ะ ฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยโอป้า แต่ให้ถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง บทเรียนสำหรับเรื่องนี้คืออะไร ฉันจะดีขึ้น รวยขึ้น เก่งขึ้นจากเรื่องนี้ได้ยังไง เพราะทุกความผิดหวังครับโอป้าเชื่อว่ามันเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวด แต่มันกลายเป็นครูทางจิตวิญญาณที่ปลุกคุณเนี่ยให้ตื่นรู้มากขึ้น จำไว้นะครับว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขัดขวางคุณ แต่มันผลักคุณให้ลึกซึ้งขึ้นกับดีเทลหรือว่าบางสิ่งที่มันควรจะเป็น คนที่เข้าใจบทเรียนเนี่ยจะเป็นคนที่เติบโตได้ไว จงปล่อยการตัดสิน รับบทเรียนให้ลึกกว่าเดิม ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ต้องตื่นรู้กับมันให้ก็เพียงพอแล้วครับ ยิ่งปล่อย ยิ่งได้ ยิ่งไม่ยึด ยิ่งลึกนะครับ เพราะฉะนั้นยอมให้ทุกอย่างกลายเป็นครูนะครับ แล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้น การควบคุมที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การจับให้แน่น แต่คือการไว้วางใจ ปล่อยวาง สงบสุข อย่างลึกที่สุด คุณไม่ต้องแบกทุกอย่างเอาไว้เองหรอกครับ ไม่ต้องวิ่งไล่ล่า ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มันมา แต่กล้าปล่อยสิ่งที่คุณยึดติดในตอนนี้หรือที่ผ่านมา กล้าที่จะไว้วางใจ กล้าที่จะสงบ เพราะเมื่อคุณปล่อย จักรวาลจะเริ่มทำงานให้กับคุณเอง อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน และขออนุญาตแจ้งข่าวสารอัปเดตในตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์ใหม่มาแรงที่ชื่อว่า Money Faster เมื่อไหร่จะเลิกเครียดเรื่องเงินสักที เป็นการทำความเข้าใจกับโปรแกรมความเชื่อและรากทางการเงิน ตอนนี้มีเวิร์กช็อป เก้าสิบ วันเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะ ตัวนี้นะครับราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โปรโมชั่นเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ข้อที่สองครับ Become the Best ค้นพบตัวตนที่แท้จริง เป็นคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับ Identity และ Emotion นั่นหมายความว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าตัวตนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเป็นอย่างไร เราจะเรียนรู้วิธีจัดการอารมณ์ Little Voice แล้วก็การสื่อสารกับตัวเอง การปรับโปรแกรมความเชื่อ เพื่อกลายเป็นคนที่ดีที่สุด ราคาเต็มนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โปรเดือนนี้เพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น และคอร์สใหม่มาแรงคอร์สที่สามก็คือ Level Up วิธีโกงอนาคต คอร์สนี้ครับสำหรับคนที่ชอบกฏแรงดึงดูดและการ Manifest ครับ ทั้งการเขียนการพูดการสั่งจิตต่างๆ ทำอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะครับมีโปรโมชั่นเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับทักบ้านเขียว S I O P P A E S A N ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ